หวานดูกระรอก ตัวอะไรอะลูกทำไมหนูไม่เห่าอะ
หวานขึ้นนี่
ไม่ใช่เพื่อนหนูนะ
ขึ้น
หนึ่งสองสาม เอานั่งดูนั่งดูไหน
หวาน ดูเขา หวาน ใครอะ
ดูดู ไอ้หวานดูกระรอก
หวานใครอะ
อีหอยนั่นก็ไม่สน
มันจะกัดไหม
ไม่ไม่ อย่าไปเอามือใกล้มันมันกัดอยู่แล้วแหละมือมันก็เอาหวาน อะไรอะตัวอะไรอะลูก ตัวอะไรหวาน มันมาบ้านหนูได้ไงลูก
ดูดิ หวานเขาก็ใคร
ไม่สนเอานั่งดูอยู่ดูเอ้ยพี่ดู
โอ้โห
ดูไอ้หวานชะเง้อดู อีนั่นก็ไม่สน ไอ้หวาน
หวานและกระต่ายของกระรอกของเขาอู้ดูดู